เออ โอเล่นี่คุณ
ในที่สุด ฉันก็ได้เจอตัวจริงคุณสักทีนะคะ
ผมชื่ออุ้ยครับ ส่วนเธอชื่อโอเล่ เราสองคนจีบกันผ่านโลกออนไลน์มาเกือบปี จนวันนี้ เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันตัวเป็นๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผมช็อกนั่นก็คือ ผมได้รู้ว่า ผู้หญิงที่ผมชอบมาตลอด เจ็ดแปด เดือน เธอ
ใช่ค่ะ ฉันท้องใกล้คลอดแล้วด้วย
นี่มันอะไรกันนะโอเล่ ทำไม คุณถึงไม่เคยบอกผมเลย คุณมาหลอกผมทำไมอ่ะ
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบังคุณ แต่ ฉันชอบคุณจริงๆนะคะ ชอบมากๆเลยด้วย ถ้าฉันไม่ชอบคุณน่ะ ฉันคงไม่คุยกับคุณมาได้นานขนาดนี้หรอก
แต่คุณมีครอบครัวแล้วนะครับ คุณมานัดเจอผู้ชายคนอื่นแบบนี้ มันไม่ได้นะครับ
ใครบอกล่ะคะ ฉันตั้งท้องมีลูกก็จริง แต่ฉันไม่มีสามี
นี่ หมายความว่าไงครับนี่ผมงงหมดแล้ว
ฉันท้องกับแฟนเก่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเลิกกันไปแล้ว แล้วฉันก็ตั้งใจที่จะเก็บลูกเอาไว้ ฉันผิดมากเหรอคะ ที่ฉันตั้งท้องมีลูก แต่ว่าอยากจะเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับใครสักคน
เออ ผมว่า เราไปคุยกันที่อื่นดีกว่านะครับ ไปครับ ในร้านคนเยอะนะครับ ผมไม่อยากให้คนอื่นนินทาคุณ สรุปยังไงกันแน่เนี่ย คุณท้องกับแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกลากันไป แล้ว คุณก็มาคุยทางออนไลน์กับผมมาเกือบปี แถมยัง พาตัวเองที่ท้องโต มาออกเดทกับผมครั้งแรกอีก
ใช่ค่ะ
สรุป ผมต้องทำตัวยังไงเนี่ย ผมสับสนไปหมดแล้ว
ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ฉันเองก็ไม่อยากจะปิดบังคุณอีกต่อไปแล้วอะ ฉันก็เลยนัดเจอคุณนี่ไงคะ
แล้วยังไงครับ คุณนัดเจอผม เพื่อให้ผมรู้ความจริง แล้วยังไงต่อครับ
ก็ ถ้าคุณรู้ความจริง แล้วคุณรับไม่ได้ คุณอยากเลิกติดต่อกับฉัน ฉันก็ไม่ว่านะคะ ฉันเข้าใจ แต่ฉันแค่หวังว่า จะได้เริ่มต้นใหม่กับผู้ชายที่เขารับข้อผิดพลาดของฉันได้จริงๆนะคะ
เออผมว่า คุณกลับไปก่อนดีกว่านะครับ
คุณคงรับไม่ได้สินะคะ
เออ ไม่ใช่นะครับคือ ผมขอเวลาหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ทันตั้งตัว ผมแค่ อยากจะคิดให้ดีก่อนนะครับก่อนที่ จะตัดสินใจอะไรไปอะครับ
ค่ะ ฉันเข้าใจค่ะ โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยคุณ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยโอเล่ คุณเป็นอะไร
คุณคะ คุณช่วยพาฉันไปโรงพยาบาลทีได้ไหมคะ เหมือนฉันจะคลอดแล้วอะ
ฮะ
โอ๊ย
เฮ้ย โอเล่ ฮึบไปก่อนนะครับ เอออันไปก่อนนะ ไป
โอ๊ย
ค่อยๆนะครับ
โอ๊ย
เฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย
หมอ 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 ลูกผมคลอดยังครับ ลูกผมเป็นผู้หญิงผู้ชาย หมอครับหมอ หมอ
นี่คุณ เบาๆหน่อยสิครับนี่มันโรงพยาบาลนะ
แล้วนี่แกเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย เอ๊ะ เหมือนฉันเคยเห็นแกที่ไหนนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ฉันเคยเห็นแกในโทรศัพท์โอเล่ คนที่คุยกันในแอปใช่ไหม เอ้า ถามทำไมไม่ตอบวะ ว่าแต่ ผู้หญิงท้องโตขนาดนั้นน่ะ แกคบลงไปได้ไงวะ ทำไมไม่ไปหาคบผู้หญิงสาวๆสวยๆ โอ้ นี่คงทนยายโอเล่หลอกมาใช่ไหม โถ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  น่าสงสารจริงว่ะ คงโดนมันหลอกมาสิท่า
นี่คุณ พูดจาไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยนะครับ โอเล่ เขาเป็นแม่ของลูกคุณนะ
เป็นแม่ของลูกไม่ใช่เมีย ผู้หญิงแบบนั้นน่ะฉันไม่เอามาทำพันหรอก
ผู้หญิงแบบนั้นผู้หญิงแบบไหน
ก็ไอ้พวกผู้หญิงที่ชอบคิดว่า ตัวเองดีที่สุดตัวเองถูกต้องกว่าผู้ชายเสมอไงล่ะ
เท่าที่ผมคุยกับโอเล่มาเกือบปีเนี่ย โอเล่เขาไม่เป็นคนแบบนั้นนะครับ
โธ่ แกเอาแค่คุยออนไลน์ แกไม่ได้มาเห็นมาเจอตัวจริงเหมือนฉันซะหน่อย อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย
แต่ที่แน่ๆเนี่ย ผมดูออกเลยครับว่าคุณเป็นคนยังไง ผมไม่แปลกใจเลยครับว่า โอเล่ทำไมเลิกกับคุณ ทั้งๆที่เขายังท้องอยู่
เฮ้ย พูดจาให้มันดีอยู่นะ ฉันเป็นคนยังไง ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเป็นคนทิ้งหมดเลยเองเว้ย
คุณเป็นคนไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยนะครับ เห็นแก่ตัว ไร้ความรับผิดชอบ คุณบอกว่า คุณเลิกลากับโอเล่ไปเนี่ย แล้วคุณกลับมาทำไมครับ
ก็เด็กนั่นเป็นลูกของฉัน ฉันก็กลับมาดูลูกของฉันสิวะ
ลูกงั้นเหรอครับ ตอนที่โอเล่เขาอุ้มท้องลูกของคุณอยู่เนี่ย คุณได้ดูแล และกลับมาอยู่เคียงข้างเขาไหม
คลอดแล้วนะคะ
เออ ลูกกับโอเล่เป็นไงบ้างครับ
ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
งั้นผมขอเข้าไปดูลูกหน่อยได้ไหมครับหมอ
เออยังไม่ได้ค่ะ พอดีว่าคนไข้เนี่ย ยังร่างกายอ่อนเพลียอยู่ เอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเยี่ยมใหม่นะคะ
โธ่ อะไรนี่หมอ
เออหมอต้องขอโทษนะคะ หมอขอตัวนะคะ
อุ้ย นี่คุณมาเยี่ยมฉันเหรอคะ
ครับ ผมซื้อของบำรุงมาฝากนะครับ นมนี่ ดีกับแม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยลูกพ่อ นี่พ่อขอดูหน้าหน่อยสิ
แกมาได้ไงอะ
เอ้า ก็นี่มันลูกฉันฉันก็ต้องมาดูลูกฉันไง
ลูกเหรอ แกตั้งท้องเหรอ แกเคยเจ็บท้องคลอดเขาเหรอ หรือแกเบ่งเขาออกมา ฮะ
นี่ อย่ามาชวนทะเลาะได้ไหม ฉันก็แค่มาดูหน้าลูก
ดูหน้าลูกกันเหรอ แล้วแกเคยคิดจะยื่นมือเข้ามาช่วยอะไรลูกบ้างไหม ทั้งค่าใช้จ่ายค่าอาหารค่าเสื้อผ้าค่านมค่ายา แม้กระทั่งค่าคลอดเนี่ย แกเคยคิดจะยื่นมือเข้ามาช่วยบ้างไหม
แล้วเรื่องอะไรฉันต้องช่วย ถ้าเกิดแกเอาเงินมาใช้อย่างอื่นหมดล่ะ
นี่คุณ ถ้าคุณคิดแบบนี้เนี่ย ก็อย่าเป็นพ่อเด็กเลยดีกว่า
เฮ้ย แกอีกแล้วเหรอ นี่แกมาทำไมเนี่ย อ๋อ เอาของมาเยี่ยม เอามาแล้ว ก็กลับไปสิวะ
แกนั่นแหละ กลับไปได้แล้ว
นี่ก็รีบไล่จังเลย แล้วเรื่องเซ็นรับรองล่ะ จะว่ายังไง นี่โอเล่ ลูกมันต้องมีพ่อนะ พอลูกมันเติบโตขึ้นมาได้ดิบได้ดีเนี่ย มันจะได้ตอบแทนพ่อมันบ้าง ไม่ใช่เอาแต่เลี้ยงดูแม่มันอย่างเดียว
นี่คุณ เด็กเพิ่งคลอดนะ คุณกล้าคิดแบบนี้ได้ไง
ทำไมจะคิดไม่ได้ ก็ฉันเป็นคนทำให้มันเกิดมา
ก็แค่ทำให้เกิดมา ไม่ได้เลี้ยง ฟังนะทิกเกอร์ และฉันก็จะไม่ให้แกมีสิทธิ์อะไรในตัวเด็กคนนี้
เธอพูดบ้าอะไรของเธอ เธอจะปล่อยลูกไม่พ่อหรือไง
มีพ่อไม่ดีไม่มียังดีกว่าอีก
โอเล่
หยุดนะ ถ้าไม่หยุด ผมจะแจ้งตำรวจ ข้อหาก่อกวน
โถ่ย
ไอ้ทิกเกอร์
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ มาครับเดี๋ยวผมช่วยถือ
นี่มันไม่ใช่บ้านฉันนี่คะ
บ้านผมเองครับ
หมายความว่ายังไงอะคะ
ผมจะปล่อยให้คุณเลี้ยงลูกตามลำพังได้ไงล่ะครับ คุณต้องมีคนดูแลนะ
อุ้ยคะ คุณไม่รังเกียจฉันเหรอคะ
ผมจะรังเกียจคุณได้ยังไง คุณไม่ได้ผิดอะไรนะครับ คุณไม่ได้ฆ่าคน คนที่น่ารังเกียจอะ คือคนทำให้ชีวิตของคุณน่ะ เป็นแบบนี้ต่างหาก
แต่ถึงยังไง สังคมก็มองว่าผู้หญิงที่ท้องไม่มีพ่ออะเป็นคนไม่ดีอยู่ดีนะคะ
ไม่ดีตรงไหนครับ คุณให้โอกาสเด็กคนหนึ่งได้เกิดมา คุณให้ชีวิตคนนะครับ ไม่ได้ฆ่าคน แล้วมันไม่ดีตรงไหนครับ คนเรานี่ก็แปลกนะครับ เอาแต่ตัดสินชีวิตคนอื่น แทนที่จะพัฒนาชีวิตตัวเอง
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าในโลกเนี้ย ยังมีผู้ชายแบบคุณอยู่
วันที่คุณคลอดอะ ผมกลับไปนอนคิดทั้งคืนเลยนะครับว่า ผมจะเอายังไงดี แต่สุดท้ายเนี่ย ผมก็ได้คำตอบแล้วว่า ผมชอบคุณมาตั้งนานแล้ว ถึงผมตกใจที่คุณมีลูกอะ แต่ความชอบของผม ก็ไม่ได้หายไปเลยนะครับ
ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันทำให้คุณผิดหวัง
ช่างมันเถอะครับ ผมว่า เราสองคน มาโฟกัสที่ ปัจจุบันกับอนาคตดีกว่านะครับ ผมจะเป็นคนดูแล ลูกกับคุณเอง เราลองมาคบกันดูนะครับ
อุ้ย คุณพูดจริงเหรอคะ
ผมพูดจริงๆครับ
เชิญค่ะ
เฮ้ย อะไรอะ
นี่มันอะไรกัน คุณเป็นใคร
ผมก็เป็นแขกที่มาร่วมงานแต่งยังไงล่ะครับ
นี่นายเอาโลงศพมาด้วยทำไม
เอาป้า ก็ของขวัญงานแต่งไง
นี่นายจะบ้าเหรอ นายเอาของอัปมงคล มางานมงคลลูกชายฉันเนี่ย
แหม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  มางานแต่งแฟนเก่าทั้งทีเนี่ยผมก็ต้องหาของขวัญที่มันดูพิเศษยังไงเล่า
ฮะ อะไรนะ แต่อุ้ย แกเคยคบกับไอ้ผู้ชายคนนี้เหรอ
เฮ้ยป้าไม่ได้หมายถึงไอ้หน้าจืดนี้ก็เจ้าสาวคนนั้นไงที่เป็นแฟนเก่าผมอะ
ไอ้เบ แกมาที่นี่ทำไม
พูดอย่างนี้ได้ยังไงพูดอย่างกับคนไม่เคยรักกันน่ะ
แกกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะที่นี่ไม่ต้อนรับแก แล้วก็เอาไอ้โลงศพเนี่ยกลับไปด้วย
ผมอุตส่าห์เอามาให้เป็นของขวัญเลยนะเนี่ย
ฉันไม่รับกลับไปเดี๋ยวนี้
นี่คุณ คุณทำแบบนี้ทำไม คุณต้องการอะไร
แหมผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกแค่มาร่วมยินดีให้กับแฟนเก่าแค่นั้นเอง
ร่วมยินดีเหรอ แค่แกเอาโลงศพมาเนี่ย ฉันก็รู้เจตนาแกละว่าเจตนาแกมันไม่ดี
พ่อหนุ่มกลับไปก่อนเถอะป้าขอละ
ผมไม่กลับจนกว่าพวกคุณอ่ะจะให้ผมเข้าร่วมงานแต่งไม่อย่างนั้นอ่ะผมพังงานแต่งจริงๆนะ
ก็เอาสิ ถ้าแกทำฉันจะแจ้งตำรวจจับแก
ผมไม่กลัวหรอกนะครับตำรวจเนี่ย ถ้า แลกกับการได้พังงานแต่งของพวกคุณเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะ
แก
ไม่เป็นไรแพท เขาอยากร่วมงานแต่งของเราอะ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ
อุ้ยคะทำไมคะ
ให้เขาเข้าไปเถอะ แพท เราต้องมีเรื่องคุยกัน ไป แพท ไหนคุณลองเล่าให้ผมฟังซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแฟนเก่าถึงทำกับคุณแบบนี้
เรื่องมันยาวนะคะ ผู้ชายคนนั้น เป็นความผิดพลาดหนึ่งในชีวิตฉัน ตอนคบกัน ฉันไม่เคยมีความสุขเลย แล้วพอเลิก เขาก็ไม่ยอม เขาก็ตามมารังควานฉันอยู่แบบนี้
วะ เฮ้ย
ไอ้เบ นี่แกทำอะไรเนี่ย แกขโมยเงินฉันเหรอ เอาคืนไปเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฉันขอยืมก่อนนะเดี๋ยวฉันเอามาคืนทีหลัง
เอามาคืนเหรอ แกผ่านเงินฉันไปตั้งเท่าไหร่แล้วอะ แล้วนี่ แกทำแบบนี้ทำไม เอาเงินมาคืนเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ยโอ๊ย เอ้ย เงินอะไรวะ เราสองคนเป็นแฟนกันนะเว้ยเงินเธอมันก็เหมือนเงินฉันนั่นแหละ
แต่นี่ฉันเก็บเอาไว้ลงทุนนะ ถ้าแกยังเป็นแบบเนี้ย แล้วชีวิตเราสองคนมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่
เธอก็ไปหาใหม่ดิวะบ่นอะไรนักหนาวะน่ารำคาญอ่ะฉันไปก่อนนะ
ไอ้แม่เดี๋ยวแม่ แม่
เฮ้ย ฉันไม่ให้ไปหรอก คนอย่างเธอไปไหนไม่รอดหรอก
แกไม่มีสิทธิ์มาห้ามฉัน ฉันหมดความอดทนกับผู้ชายอย่างแกแล้ว ฉันอยู่กับแก มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่ล่มจม
นี่เธออย่ามาโทษฉันนะ คนอย่างเธอจะไปไหนรอด
แต่มันก็ดีกว่าที่ฉันอยู่กับแก ปล่อยให้ฉันไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้เถอะ
ฉันไม่ให้เธอไป บอกแล้วไงไม่ให้ไปอ่ะ ถ้าจะไปก็ไปแต่ตัวนี่ทิ้งข้าวของไว้ตรงนี้
แต่นี่มันข้าวของของฉัน เงินฉันก็ซื้อ
ฉันไม่สนหรอกนะ อย่างเธอ ถ้าเก่งมากนักอ่ะก็ไปเลยดิ ไปตัวเปล่านั่นแหละ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าไม่เกินสามวันหรอกเดี๋ยวเธอก็จะสมสารกลับมาหาฉัน
ได้ คนอย่างฉันอะจะไปตายเอาดาบหน้า ดีกว่ากลับมาหาคนที่ถ่วงชีวิตฉันอย่างแก
เฮ้ยพัด กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ปล่อยให้เธอไปมีความสุขคนเดียวหรอกจำไว้ โถ่
โถ่เว้ย นี่มันแมงดาชัดๆมันทำกับผู้หญิงแบบนี้ได้ไงวะ
ตอนฉันออกมาจากชีวิตเขา ฉันคิดว่าฉันจะหลุดพ้น แต่สุดท้าย เขาก็ยังตามมารังควานฉันอยู่ดี
คนแบบนี้ ก็แค่ไอ้ขี้แพ้ ที่ไม่ยอมรับความจริง เลยทำทุกวิถีทาง เพื่อขัดขวางไม่ให้ชีวิตคนอื่นมีความสุข
แล้ว เราจะทำยังไงดีกับคนคนนี้คะ
แพท คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะไม่ยอมให้หมอนั่นน่ะ มาพังงานแต่งเราเด็ดขาด และที่สำคัญน่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่ดีอะไรมา ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
นี่แก ดูนั่นดิ ไม่รู้ไปอดอยากมาจากไหน กินอย่างกับปอบลงแน่
ใช่แก ก็ไม่แปลกที่ผู้หญิงเขาจะไม่เอา ดูทำเข้าสิ
เนี่ย พวกแกจะนินจาฉันเนี่ย พูดให้มันเบาๆหน่อยได้ปะ ฉันได้ยินนะเว้ย
ได้ยินขนาดเนี้ยยังทนฟังอยู่ได้เนาะเป็นฉันนะกลับไปนานแล้ว
นี่ป้ามายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ฉันต้องยุ่งอยู่แล้วเพราะฉันเป็นเจ้าภาพงานแต่งนี้
หืมเหรอ ว่าแต่อาหารของป้าก็อร่อยดีนะ แต่ว่ามันใกล้หมดแล้วอะป้าไปหามาเพิ่มให้หน่อยได้ปะ
ขอโทษนะครับ พอดีผมเชิญแขกที่สนิทกันนะครับ ก็เลยไม่ได้จัดงานใหญ่โต อาหารก็เลยไม่เยอะนะครับ
จะทำอะไรอ่ะ ก็ช่วยให้เกียรติแขกคนอื่นด้วยนะ
ทำไม ผมก็เป็นแขกเหมือนกันนี่
ช่างเขาเถอะแพท คนเขาไม่เคยกินอาหารอร่อยๆเนี่ย ปล่อยเขากินไปเถอะ
นี่แกพูดอย่างเงี้ยหมายความว่าไง
อ๋อ พอดีแพทเขาเล่าให้ผมฟังนะครับ ว่าสมัยที่คบกันน่ะ คุณไม่ค่อยเอางานเอาการ แถมยังมาเกาะแพทกินไปวันๆ ผมก็เลยเดาว่า นิสัยของคุณก็คงเหมือนเดิมสินะครับ
แพท นี่ถึงขนาด ไปฟ้องแฟนใหม่เลยเหรอเนี่ยให้เขาสงสารเธอ
แพทเขาไม่ได้ฟ้องหรอกนะครับ ผมถามเขาเอง เพราะผมได้รู้เนี่ยผมก็เลยไม่แปลกใจ ว่าทำไมเนี่ย ผู้หญิงถึงทิ้งคุณ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ แกอยากลองดีใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ เออโถ่ยแย่เอ้ย เฮ้ย โถ่ยแกเฮ้ย
หยุดนะครับ อย่ามาทำตัวอันธพาลแถวนี้ ผู้ชายที่เก่งกับผู้หญิงอย่างคุณนะผมไม่กลัวหรอกนะครับ
แก
ถ้าไม่ได้จะมาแสดงความยินดีจริงๆอ่ะก็กลับไปเถอะนะเบ
ผมว่า ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตที่ดีเถอะนะครับ ส่วนคุณนะ เอาเวลานี้ ไปพัฒนาตัวเองดีกว่านะครับ ทำแบบนี้มันน่าสมเพชนะครับ
ไม่ ฉันไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมให้พวกแกสองคนมีความสุขเด็ดขาด
เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าคุณรักแพท หรือเพราะว่าคุณเกิดเสียดาย ที่เสียผู้หญิงดีๆไป อ๋อ หรือเพราะว่าคุณอิจฉา ที่เขาไปเจอคนที่ดีกว่า
ฉันเนี่ยนะอิจฉา
ถ้าไม่ได้อิจฉา แล้วคุณมาก่อกวนทำไมล่ะครับ ที่คุณอยู่ไม่ได้ ก็เพราะว่าคุณรู้ดีอยู่กับใจ ว่าแพทอ่ะ เขาไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับคุณเลย คุณก็แค่รับไม่ได้ที่แพทเขาทิ้งคุณ คุณก็แค่ไม่อยากยอมรับ ว่าคุณเองอ่ะมันห่วยแตก คุณเองอะ ได้แต่ทำร้ายแพท ทั้งที่แพทอะไม่เคยทำร้ายคุณเลย
โถ่ย พวกผู้หญิงอะไม่ก็เหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ ทิ้งฉันไปหาคนที่ดีกว่า แกก็ระวังไว้ด้วยแล้วกัน
ผมว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ การที่คุณไปด่าผู้หญิงว่าไม่ดีเนี่ย ตัวคุณต้องดีกว่าเขานะครับ แต่คุณไม่ใช่คนดีอะ การที่ผู้หญิงไปเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้ชีวิตเขาเนี่ย ผมว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ
กลับไปเถอะนะเบ การที่มาพังงานแต่งคนอื่นอะ มันไม่ใช่วิธีที่ดี แล้วมันก็จะไม่ได้ทำให้แกรู้สึกดีขึ้นด้วย ถ้าแกอยากรู้สึกดีอะ โน่น เอาเวลาไปตั้งใจทำงาน เปลี่ยนชีวิต แกให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหม
ฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนถึงมองฉันด้วยสายตาที่น่ารังเกียจแบบเนี้ย
ก็ดูสิ่งที่แกทำวันนี้สิเบ ถ้าแกไม่ทำดีกับคนอื่นก่อน แล้วจะมีใครที่ไหนที่เขามองแกในแง่ดีอ่ะ มันไม่สายเกินไปหรอกนะเบ ที่แกจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปลี่ยนเป็นคนใหม่
ฉันยอมรับก็ได้ ว่าฉันรู้สึกเสียใจ และฉันรู้สึกอิจฉาที่แพทเขาไปมีชีวิตที่ดีกว่าฉันอะ แล้ว ฉันเสียดายอะ
ตอนที่ฉันอยู่ แกไม่เคยทำอะไร เพื่อที่จะรักษาฉันไว้เลยเบ แต่ตอนที่ฉันจะไป แกจะมาเสียดายทีหลัง มันก็ไม่มีความหมายอะไรแล้วล่ะ
เราสองคนขอตัวก่อนนะครับ หวังว่า วันนี้คุณคงได้บทเรียนอะไรอยู่บ้าง พอที่จะนำไปพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ส่วนวันนี้เนี่ย คุณอยากอยู่ร่วมเป็นสักขีพยานก็อยู่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ไหวอ่ะ อยากจะกลับก็เชิญครับ
โอเค ฉันไปก็ได้วะ